มองดีๆก็ไม่รู้ว่านี่คือแมลงอะไรแต่ความเร็วในการโคลนของมันเร็วมากนอกจากนี้มันกินอะไรจะกินทั้งกระดูกตอนนี้ผู้ชายคนนี้กำลังถือสว่านก็พบว่าสว่านค่อยๆหายไปผู้ชายคนนี้รู้สึกสงสัยเหลือเกินเขาต้องการเปิดประตูเพื่อออกไปเร็วหัวหน้าพบว่าชุดที่ผู้ชายคนนี้กำลังใส่ถูกกัดเขารีบใช้มือปัดบางอย่างลงอย่างรวดเร็วแต่ไม่มีผลอะไรเลยขอร้องให้ปล่อยเขาออกไปแต่พวกเขาทั้งหมดรู้ว่าเขาจะต้องตายเขาจึงล้มลงอย่างรวดเร็วร่างกายเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดเมื่อกี้ในเวลานี้ตำรวจพบวงกลมโลหะที่สวมกอดยักษ์ย้ายหายวับไปอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วอันน่าเวียนหัวที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าประตูกระจกกันกระสุนก็มีรอยแตกหัวหน้ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเลยกดสวิตช์เร็วมีเสียงระเบิดดังสนั่นทำให้พวกเขาไม่สามารถจัดการได้รอจนควันหายไปยักษ์ย้ายยังไม่เป็นไรทุกคนประหลาดใจมากยักษ์ย้ายยกมือทั้งสองขึ้นร่างกายเริ่มแยกออกเป็นแมลงแล้วบินไปที่ห้องแลบพร้อมกันเร็วมากประตูเหล็กโดนพวกมันทำลาย
下就被大明城颠覆。
รถถังด้านนอกเปิดฉากยิงอย่างรวดเร็วแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ถูกพวกมันดูดกลืนยิ่งโจมตีความเร็วของมันจะเร็วขึ้นได้เห็นฉากนี้คนบางคนกลัวจนต้องรีบหนีแต่มันสายเกินไปพวกมันกลืนทุกสิ่งที่บินผ่านแล้วมันบินไปที่ถนนใหญ่ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีพวกมันกินหมดรถบรรทุกหนึ่งบนท้องถนนถึงจะเป็นป้ายโฆษณาริมถนนมันก็ไม่พลาดจำนวนของพวกมันเพิ่มขึ้นเรื่อยแม้แต่สนามกีฬาขนาดใหญ่ก็กลายเป็นอาหารของพวกมันและแมลงเหล่านี้มาจากไหนคำตอบคือเมื่อวันก่อนนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบวัตถุที่ไม่สามารถระบุและค่อยๆเข้าใกล้โลกวินาทีก่อนที่มันจะกระทบพื้นโลกทันใดนั้นแสงก็ช้าลงและหยุดลงอย่างช้าๆกลางอากาศตำรวจรีบวิ่งไปที่เกิดเหตุไม่มีใครรู้ว่าอารยธรรมเอเลี่ยนนี้น่ากลัวแค่ไหนทันใดนั้นทรงกลมเอเลี่ยนลึกลับก็ปรากฏขึ้นรอหลังหมอกจางล้วนเห็นชัดเจนว่านี่คือยานอวกาศทรงกลมจากนั้นนักชีววิทยาเฮเลนก็รีบไปที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วตำรวจส่งเธอไปเจรจากับเอเลี่ยนทันใดนั้นมีแสงแวบวาบผ่านไปแขนยื่นออกมาจากยานอวกาศเอเลี่ยนกำลังจะจับมือกับเฮเลนแต่จู่ๆก็โดนตำรวจยิงที่แขนจากนั้นมีหุ่นยนต์สูงสิบเมตรก็ปรากฏตัวขึ้นบนหัวของมันมีไฟแดงทำให้อาวุธทหารทั้งหมดภายในรัศมีสามเมตรสูญเสียความสามารถในการโจมตีหุ่นยนต์ดูเหมือนปีศาจมาสู่โลกมันมาอยู่ตรงหน้าเฮเลนกำลังจะลงมือกับเธอแต่มีเสียงแตรกอกอ ดังก้องหุ่นยนต์หลังจากได้ยินเสียงนี้จู่ๆก็หยุดเคลื่อนไหวตอนนี้อุปกรณ์ทั้งหมดกลับมาเป็นปกติได้ทุกคนมองไปที่สัตว์ประหลาดยักษ์ย้ายกำลังอยู่ข้างหน้าทำให้พวกเขารู้สึกกลัวมากต่อมาสิ่งแรกที่ทหารทำคือส่งคนต่างด้าวที่ได้รับบาดเจ็บไปที่ห้องปฏิบัติการเพราะมันมีคุณค่าในการวิจัยจากนั้นผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดในห้องแลบก็รักษาให้มันด้วยกันตอนที่พวกเขาเตรียมฉีดยาแต่ไม่พบหลอดเลือดแดงของเอเลี่ยนได้ผู้เชี่ยวชาญต้องแทงเข้าที่หัวใจของมันโดยตรงต่อไปศัลยแพทย์จะเอากระสุนออกเขาถือมีดผ่าตัดขึ้นกำลังทำศัลยกรรมมาเพิ่งบรรยายเนื้อสัมผัสของเอเลี่ยนให้คนอื่นฟังจู่ๆศัลยแพทย์ก็หยุดหนังกำพร้าของเอเลี่ยนกำลังเริ่มแตกแล้วค่อยๆแปลงร่างเป็นมนุษย์ผู้เชี่ยวชาญต่างอยากรู้ยากมากเอเลี่ยนพุ่งเข้าหาโลกอาจเป็นเพราะอยากเป็นมนุษย์ในเวลานี้เฮเลนก็รีบไปที่ห้องปฏิบัติการเธอสามารถสัมผัสสนามแม่เหล็กของเอเลี่ยนได้ชัดเจนหมอยังพบความผิดปกติในเส้นประสาทของมันอีกด้วยจู่ๆเอเลี่ยนก็ไม่หยุดดิ้นรนหมอรีบเรียกผู้เชี่ยวชาญ ในที่สุดผู้เชี่ยวชาญก็บอกให้เฮเลนคุยกับมัน เอเลี่ยนบอกว่าเขาชื่อกล้าตู่ เวลานี้รัฐมนตรีกลาโหมก็มาด้วย และในนามของประธานาธิบดีได้ถามคล้าตู่ว่าเขามาในโลกนี้เพื่อจุดประสงค์อะไร แต่คล้าตู่ไม่ตอบคำถามของรัฐมนตรี เขาเอาแต่พูดในสิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจ หลังจากนั้นเฮเลนก็ถามเขา ในที่สุดคุณทำได้ฝีมือของมนุษย์ใช่ไหม บรรยากาศเริ่มตึงเครียด ผมไม่ใช่มนุษย์ ฉันเข้าใจแล้ว แล้วรมวกลาโหมก็ถามต่อว่าจริงๆแล้วคุณอยากทำอะไร คลาตู่ถามว่าเธอสามารถเป็นตัวแทนของโลกได้หรือไม่ และเธอบอกว่าเธอสามารถเป็นตัวแทนของอเมริกาได้เท่านั้น คลาตู่บอกว่าอย่างนี้ไม่ได้ มีเพียงประเทศเดียวเท่านั้นก็ไม่ได้ เขาต้องเจรจากับผู้นำทั้งหมดของโลกใบนี้ รมวกลาโหมไม่เห็นด้วย เพื่อประโยชน์ในการชี้แจงวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของเอเลี่ยน พวกเขาตัดสินใจใช้เครื่องจับเท็จเพื่อจัดการกับคลาตู่ แต่มีแหล่งกำเนิดไฟฟ้ามาจากร่างกายของเขา ในชั่วพริบตาเขาก็สามารถควบคุมผู้สอบสวนได้ ต่อไปคลาตู่ผ่านแหล่งจ่ายไฟ ก็สามารถมองเห็นสถานการณ์ภายนอกประตูได้อย่างชัดเจน ในบริเวณนี้มีกี่คน ทันใดนั้นคลาตู่ก็หลับตาลง ยามข้างนอกไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงทรุดตัวลงกับพื้น ระฆังปลุกดังในห้องปฏิบัติการ คลาตู่ใช้โอกาสนี้หนีไปจากที่นี่ จากนั้นรมวกลาโหมก็ได้เปิดใช้งานการแจ้งเตือนระดับสูง ใช้ทรัพยากรทั้งหมดรวมถึงกล้องวงจรปิด บังคับให้รีบจับตัวคลาตู่ส่วนเขาตอนนี้กำลังอยู่ที่สถานีรถไฟ ค่อยๆวางมือบนเครื่องขายของอัตโนมัติ แป๊บเดียวเค้กก็อยู่ในมือเขาแล้ว เขากินขณะสังเกตการกระทำของผู้คน ทันใดนั้นเขาก็เห็นในทีวีของสถานีกำลังออกอากาศข่าวที่เกี่ยวข้องกับเขา หลังจากนั้นคลาตู่ก็ได้ริเริ่มตามหาเฮเลน และขอเธอพาเขาไปหาเพื่อน เอเลี่ยนนี้กำลังถูกตามล่าโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และตอนนี้เขาต้องหาเอเลี่ยนที่อยู่บนโลกมาหลายปีแล้ว แล้วเขาก็ขอให้เฮเลนช่วยหาอะไรบางอย่าง เธอหยิบยาที่ลึกระบอออกมาคลาตู่ใช้มือหยิบยาออกมาจากขวด แล้วทาลงบนแผลของตัวเอง และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น แผลของคลาตู่สมนาเร็ว นักชีววิทยาอย่างเฮเลนเมื่อได้เห็นฉากนี้ก็รู้สึกประหลาดใจมาก ในขณะนั้นรมวกลาโหมต้องการใช้โดรน เตรียมเปิดการโจมตีเอเลี่ยน แต่โดรนยังไม่ใกล้ถึง จากนั้นหุ่นยนต์ก็จะเริ่มทำงานอีกครั้งโดยอัตโนมัติ มันฉายแสงออกมานับไม่ถ้วน และในขณะนั้นก็นำโดรนทั้งหมดลงมา มันยังควบคุมเครื่องบินได้ แล้วโดรนก็ตกลงพื้นระเบิด ผู้บัญชาการไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับหุ่นยนต์เช่นกัน ฝ่ายทหารแค่สามารถเคลื่อนย้ายหุ่นยนต์ได้ชั่วคราวเท่านั้น พวกเขาใช้แท่งโลหะขนาดใหญ่เพื่อสร้างหมวด ล็อกหุ่นยนต์ให้แน่นไม่ให้เคลื่อนที่ แล้วส่งไปยังฐานลับลึกใต้ดิน และตอนนี้คลาตู่อยู่ภายใต้ความช่วยเหลือของเฮเลน ได้เจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนาน แต่เพื่อนคนนี้เป็นชายชราจีน พวกมันสามารถทำลายตัวเองได้ แต่ไม่ยอมเปลี่ยนมัน นี่เป็นคำวิจารณ์อย่างเป็นทางการของคุณกับพวกเขาหรือเปล่า ชัดเจนว่าชายชราคนจีนนี้ เป็นเอเลี่ยนที่อยู่บนโลกมาหลายปีแล้วเขาคิดว่าโลกจะถูกทำลายโดยมนุษย์ในที่สุด ดังนั้นเขาหวังว่าคลาตู่จะสามารถเริ่มโปรแกรมเพื่อกอบกู้โลกได้ หลังจากนี้คลาตู่ถามเขาว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่ เขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถออกจากที่นี้ เพราะความรักที่มีต่อโลกของเขาทำให้เขาอยู่กับครอบครัวต้อนรับวันสิ้นของโลก หลังจากนั้นคลาตู่ก็ให้เฮเลนพาเขาไปที่ลึกลับ ต่อไปคลาตู่ไปทะเลสาบคนเดียว เปิดโปรแกรมกอบกู้โลก ลูกแก้วเรืองแสงค่อยๆโผล่ออกมาจากน้ำ แล้วแมลงทั้งหลายในทะเลสาบล้วนถูกดึงดูดเข้าหาลูกแก้วเรืองแสง ในขณะนั้น ลูกแก้วเรืองแสงที่ซ่อนอยู่ทั่วโลกก็ปรากฏขึ้นเช่นกัน ลูกบอลลอยขึ้นไปในอากาศทีละลูก
向空中。
ลูกแก้วเรืองแสงทั้งหมดบนโลกบินออกไปในอวกาศกำจัดสิ่งมีชีวิตทั้งหมดออกจากโลกตอนนี้เหลือแค่สองคนบนโลกซึ่งหมายความว่าแผนการกอบกู้โลกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นทั้งหมดถูกส่งไปแล้วเฮเลนได้เห็นทุกอย่างจู่ๆก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติตอนนี้คลาตู่ก็บอกทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมากับเฮเลนเขาทำอย่างนั้นเพื่ออยากจะกอบกู้โลกจริงตามการคำนวณของพวกเขาสาเหตุที่โลกค่อยๆใกล้สูญพันธุ์ก็เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเรียกว่ามนุษย์กำลังทำลายโลกดังนั้นพวกเขาต้องการกอบกู้โลกจึงทำได้เพียงแค่ทำลายมนุษย์ทุกคนเฮเลนตัวแข็งกระทันหันเธอขอร้องคลาตู่บอกว่ามนุษย์เป็นกันเองจริงแต่คลาตู่จะเชื่อได้ยังไงแล้วเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพก็บินเข้ามาพวกเขารีบวิ่งไปทันทีแต่เฮเลนถูกพาตัวไปแล้วเฮลิคอปเตอร์ที่เหลือมุ่งเป้าไปที่คลาตู่แต่เขาไม่ใช่คนธรรมดารังสีอินฟราเรดมุ่งเป้าไปที่คลาตู่ถูกเปลี่ยนเป็นตัวควบคุมโดยตรงโดยเขาเพื่อควบคุมเฮลิคอปเตอร์จากนั้นคลาตู่วางเฮลิคอปเตอร์โดยตรงในโหมดทำลายตัวเองแล้วพาลูกชายของเฮเลนหนีไปเพราะตอนนี้รมวกลาโหมรู้ดีว่าคลาตู่จะทำลายโลกจากนั้นก็ปล่อยเฮเลนไปและบอกให้เธอโน้มน้าวใจคลาตู่เฮเลนได้รับข่าวเกี่ยวกับลูกชายของเธอบอกลูกชายด้วยว่าพวกเขาจะพบกันได้ที่ไหนแล้วเด็กชายก็พาคลาตู่ไปที่สุสานพ่อของเด็กชายผู้ล่วงลับถูกฝังไว้ที่นี่เด็กชายเคยเห็นคลาตู่ชุบชีวิตคนตายเลยอ้อนวอนคลาตู่ให้ช่วยพ่อแต่คลาตู่บอกว่าช่วยเด็กไม่ได้คนที่ตายไปนานแล้วไม่มีทางฟื้นคืนชีพได้อีกต่อไปแล้วเด็กชายคุกเข่าลงต่อหน้าหลุมศพของพ่อและร้องไห้อย่างขมขื่นในเวลานี้เฮเลนก็มาถึงเธอกอดลูกชายแน่นในใจเขาทิ้งหนูไว้ตามลำพังเลยพ่อกำลังอยู่ในอีกโลกหนึ่งที่เฝ้าดูลูกคนลูกที่รักคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะเห็นฉากนี้แล้วคลาตู่ก็เข้าใจได้เล็กน้อยความรักของมนุษย์คืออะไรเขาเริ่มเชื่อว่ายังมีคนดีอยู่บนโลกนี้ส่วนแมลงเหล่านั้นทำให้มนุษย์ได้รับโทษตามสมควรหลังจากนั้นเขาขอให้เฮเลนขับรถพาเขาไปแห่งหนึ่งเตรียมปิดโปรแกรมกอบกู้โลกรถยนต์บนท้องถนนให้ทางแก่เขาทีละคันพวกเขายังคิดว่าได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาแต่วินาทีถัดมาพวกเขาก็ถูกโจมตีรถที่พวกเขาอยู่ในนั้นพลิกคว่ำทันทีนี่คือการต่อต้านครั้งสุดท้ายของอเมริกาแต่พวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำไปทำร้ายคนอื่นลูกแก้วยังหมุนอยู่คลาตู่พลาดโอกาสสุดท้ายแล้วแมลงพวกนั้นมาแล้วทั้งสามคนต้องซ่อนตัวอยู่ในอุโมงค์และร่างกายของเฮเลนกำลังถูกแมลงรุกรานคลาตู่จูงมือให้โอนไปยังร่างของเขาแล้วเขาก็ออกมาจากอุโมงค์เขาผ่านมันไปถูกมันติดบนร่างกายขณะที่พยายามจะเดินต่อไปยากที่จะไปถึงลูกแก้วได้คลาตู่กำลังใช้กำลังสุดท้ายของเขาในตอนนี้ในที่สุดก็สัมผัสมันได้แล้วร่างของเขาก็หายไปลูกแก้วไม่ทำงานได้อีกต่อไปแมลงพวกนี้จึงไม่สามารถทำงานได้คลาตู่เสียสละเพื่อให้มนุษย์มีโอกาสใหม่หลังจากที่แสงที่เหลือค่อยๆออกจากโลกชีวิตของมนุษย์กลับมาเป็นปกติหวังว่าเอเลี่ยนจะไม่ปรากฏอีกต่อไปยิ่งหวังว่าผู้คนจะปกป้องโลกเป็นอย่างดีคลาตู่เคยพูดประโยคหนึ่งว่าผมหวังว่ามนุษย์บนโลกจะสามารถรักษาและปกป้องที่อยู่อาศัยของพวกเขาได้ผมหวังว่าผมจะไม่ปรากฏตัวอีกครั้งอย่าปล่อยให้ตัวเองเสียดายข้อความสุดท้ายที่ภาพยนตร์นี้ต้องการส่งคืออะไรแน่ใจว่าคุณเข้าใจได้แล้วขอบคุณที่รับชมนะครับบายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ